มาค่ะ วันนี้จะมาสอนทำสูตรน้ำจิ้มสุกี้แบบคีโตนะคะ คีโต คลีน หรือคนทานปกติทานได้หมดนะคะ เริ่มแรกเตรียมพริกแล้วก็กระเทียมนะคะ พริกแดง แล้วก็กระเทียมตำเปลือกนะ นำไปปั่น ปั่นให้ละเอียดแบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อน เติมน้ำลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยงานะคะ เอาไปคั่วไฟอ่อนนะคะ คั่วไปเรื่อยๆ คั่วจนสุกนะจ๊ะ คั่วให้สุกเสร็จแล้วเอามาตำ ตามด้วยมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ ตราไมก้าก็ได้ หรือว่าจะใช้ซอสมะเขือเทศดอยคำก็ได้นะคะ เป็นแบบสูตรที่ใช้หญ้าหวานนะ ถ้าสำหรับคนทานคีโตเนาะ เสร็จแล้วตามด้วยพริกกับกระเทียมที่เราเติมน้ำไว้เมื่อกี้นะคะ ที่เราเอาไปปั่นแล้วเนาะ เอามาเทลงไปกับมะเขือเทศเข้มข้นของเรา มะเขือเทศกระป๋องเนี่ยนะจ๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะ คนไปเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆ คนให้เข้ากัน แบบนี้นะ มันจะคนยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นเนื้อมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ เติมน้ำตาลของคีโตเนาะ อิเล็กทรอนใช่ไหม พูดผิดต้องขออภัยด้วย เกลือชมพูนะจ๊ะ ครึ่งช้อนชานะ น้ำตาลนี่ใส่ไปประมาณ 3 ช้อนชานะ เสร็จแล้วก็คนให้มันละลายเข้ากันนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะ เติมซีอิ๊วขาวนะคะ เติมซีอิ๊วขาวเข้าไปเชิงฉวังนะจ๊ะ แล้วก็น้ำมันงานะคะ เติมเข้าไปเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยงาที่เราคั่วไว้เมื่อกี้นะคะ เอาไปตำเล็กน้อยนะ พอให้แตกจะได้มีกลิ่นงาหอมๆนะคะ คนไปให้เดือดประมาณ 3 นาทีนะคะ เพราะว่าจะได้เก็บไว้ได้นานหน่อยเนาะ ง่ายมากค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวนะ เวลาทานก็แบ่งออกมานะคะ บีบมะนาวใส่ เติมพริกกระเทียมได้จ้ะ แค่นี้เลย